สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษ ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือ สาขาปศุสัตว์ ร้อยละ ยี่สิบสามจุดเจ็ด สาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ สิบสี่จุดเก้า สาขาป่าไม้ ร้อยละ สองจุดหนึ่ง และสาขาประมง ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด จากปริมาณน้ำที่เพียงพอ สภาพอากาศเอื้ออำนวย และราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ในเกณฑ์ดี รวมถึงพื้นที่เก็บเกี่ยวทุเรียนที่อายุครบกำหนดมีเพิ่มมากขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ทุเรียน เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสี่ ข้าวเจ้านาปรัง เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสาม ข้าวเหนียวนาปรัง เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่ง และยางพารา เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดห้า ในขณะที่ผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เนื่องจากเกษตรกรได้ลดต้นทุนการผลิตด้วยการใส่ปุ๋ยลดลง ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตลดลงเล็กน้อย และมันสำปะหลังลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสาม เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมจากอิทธิพลของพายุโนรู ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้หัวมันสำปะหลังเน่า เกิดความเสียหาย ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตลดลง สาขาปศุสัตว์ หดตัวร้อยละ สี่จุดแปด ถึงแม้ว่าปริมาณผลผลิตปศุสัตว์ภายในจังหวัดจะมีปริมาณเพิ่มขึ้น ทั้งโคเนื้อ กระบือ ไก่เนื้อ ไข่ไก่ และสุกร แต่ด้วยราคาโคเนื้อและกระบือที่เกษตรกรขายได้ลดลง จึงส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรสาขาปศุสัตว์หดตัวลง โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ไก่เนื้อ เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดห้า สุกร เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหนึ่ง โคเนื้อ เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดแปด กระบือ เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดหก และไข่ไก่ เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด สาขาประมง ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก เนื่องจากหน่วยงานภาครัฐ มีการปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และแจกจ่ายพันธุ์ปลาให้กับเกษตรกร รวมถึงปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต ราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรเพิ่มปริมาณการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดขึ้น โดยจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสาม และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ เนื่องจากมีการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในด้านการเตรียมดินและการเก็บเกี่ยว เช่นข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และมันสำปะหลังแทนแรงงานคนเพิ่มขึ้น สาขาป่าไม้ ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เนื่องจากไม้ยูคาลิปตัสครบอายุการตัด และยังมีความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสาม ถึง สองจุดสาม เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิผลกระทบจากการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ปริมาณน้ำ การเกิดโรคระบาด และความยืดเยื้อของสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งส่งผลต่อปัจจัยการผลิต พลังงาน และการผลิตภาคการเกษตร โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สองจุดเก้า ถึง สามจุดเก้า สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ลบหกจุดหนึ่ง ถึง ลบห้าจุดหนึ่ง สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สามจุดสี่ ถึง สี่จุดสี่ และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสอง เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากผลผลิตสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นดังนี้ สาขาพืช ได้แก่ทุเรียน ข้าวเจ้านาปรัง ข้าวเหนียวนาปรัง และยางพารา จากการที่เกษตรกรเพิ่มพื้นที่เพาะปลูก รวมถึงสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย สาขาปศุสัตว์ ได้แก่ไก่เนื้อ สุกร โคเนื้อ กระบือ และไข่ไก่ จากความต้องการของผู้บริโภคที่มีอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงการบริหารจัดการฟาร์ม และการควบคุม ป้องกัน และเฝ้าระวังโรคระบาดในสัตว์อย่างเข้มงวด และสาขาประมง ได้แก่จับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติ และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด จากการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง และเกษตรกรมีการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาผลผลิต ส่วนดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ที่ระดับ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง เนื่องจากราคารับซื้อผลผลิตณไร่นาของสาขาพืชและสาขาประมงเพิ่มขึ้น ในขณะที่สาขาปศุสัตว์มีทั้งในส่วนที่ราคาดีขึ้น ได้แก่สุกร ไก่เนื้อ และไข่ไก่ และในส่วนที่ราคาลดลงได้แก่ โคเนื้อและกระบือ ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรอยู่ที่ระดับ สามสิบเก้าจุดเก้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสี่ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป